ท่านที่อยู่ในวัย หกสิบ ปีขึ้นไปกำลังรู้สึกหงุดหงิดกับสมรรถภาพทางเพศที่ไม่แข็งแกร่งเหมือนเดิมอยู่หรือไม่ บางทีท่านอาจตื่นมาในตอนเช้าแล้วไม่พบอะไรเลยหรือในขณะที่กำลังมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดร่างกายของท่านกลับทรยศท่านกลางคันสำหรับผู้ชายหลายคนนี่เปรียบเสมือนการสิ้นสุดของความเป็นชาย แต่ขอให้ดิฉันบอกบางสิ่งที่อาจทำให้ท่านประหลาดใจพลังที่จะทำให้กลับมาแข็งตัวได้อย่างแข็งแกร่งไม่ได้มาจากยาเม็ดราคาแพงหรือขั้นตอนการผ่าตัดที่เสี่ยงอันตรายมันอาจมาจากสิ่งง่ายๆอย่างเช่นกล้วยหากท่านรับประทานอย่างถูกวิธีดิฉันชื่อแพทย์หญิงเมฆาดิฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะและสุขภาพบุรุษ และเป็นเวลาหลายปีที่ดิฉันได้อุทิศอาชีพของตนเองเพื่อช่วยให้ผู้ชายกลับมามีชีวิตชีวาและความมั่นใจดิฉันได้นั่งตรงหน้าพ่อสามีและปู่ย่าตาทวดหลายพันคนผู้ที่คิดว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดของพวกเขาได้ผ่านไปแล้วสิ่งที่ดิฉันจะแบ่งปันกับท่านในวันนี้ไม่ใช่ทฤษฎี มันมีหลักฐานมาจากวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วในทางปฏิบัติและ มีเป้าหมายเพื่อนำความหวังมาสู่ท่านนี่คือความย้อนแย้งผู้ชายส่วนใหญ่เชื่อว่าการแข็งตัวหายไปเพียงเพราะฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลงหรือเพราะความชราพวกเขาคิดว่าพวกเขาต้องการยาเพื่อเรียกคืนสิ่งที่สูญเสียไปแต่ความจริงนั้นแปลกกว่านั้น ผลไม้ธรรมดาที่ท่านรับประทานมาตลอดชีวิตแท้จริงแล้วมีสารอาหารที่ช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดโดยตรงผ่อนคลายกล้ามเนื้อเรียบและปลุกความต้องการทางเพศกล้วยที่ดูถ่อมตัวเมื่อใช้อย่างถูกวิธีสามารถประสบความสำเร็จในที่ที่ยาแพทย์มักล้มเหลว ดังนั้นนี่คือคำมั่นสัญญาของดิฉันต่อท่าน ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าดิฉันจะแสดงให้ท่านเห็นอย่างแม่นยำว่าผู้ชายที่อายุเกิน หกสิบ ปีสามารถกินกล้วยในวิธีที่เฉพาะเจาะจงมากเพื่อฟื้นฟูการแข็งตัวที่ยั่งยืนและยาวนานได้อย่างเป็นธรรมชาติและปลอดภัยได้อย่างไร และโปรดอยู่กับดิฉันจนจบเพราะในตอนท้ายดิฉันจะเปิดเผยเคล็ดลับเกี่ยวกับเวลาที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเป็นทวีคูณหากท่านพลาดไปท่านจะสูญเสียประโยชน์เกือบทั้งหมดก่อนที่เราจะเริ่มหากท่านยังไม่ได้สมัครสมาชิกโปรดกดปุ่มนั้นและเปิดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับทางวิทยาศาสตร์อื่นๆที่ช่วยให้รักษาสมรรถภาพทางเพศที่แข็งแกร่งไว้ได้หลังอายุ หกสิบ ปี และหากท่านตื่นเต้นที่จะนำความแข็งแกร่งกลับมาโปรดพิมพ์เลขหนึ่งลงในส่วนความคิดเห็นมิฉะนั้นโปรดพิมพ์เลขศูนย์เพื่อแจ้งให้ดิฉันทราบว่าดิฉันจะสามารถปรับปรุงวิดีโอเหล่านี้ให้ท่านได้อย่างไร ตอนนี้ท่านเข้าใจถึงคำมั่นสัญญาของผลไม้ธรรมดานี้แล้วมาเริ่มต้นด้วยความจริงข้อแรกที่ผู้ชายทุกคนที่อายุเกิน หกสิบ ปีต้องเผชิญ การแข็งตัวไม่ได้จางหายไปเพราะอายุเท่านั้นแต่พวกมันล้มเหลวเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงเฉพาะเจาะจงภายในร่างกายของท่านซึ่งกำลังแอบขโมยความแข็งแกร่งและความมั่นใจของท่านไปหนึ่ง ทำไมการแข็งตัวจึงล้มเหลวหลังอายุ หกสิบ ปี เมื่อผู้ชายก้าวผ่านวัย หกสิบ ปีบางสิ่งบางอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายของเขา มักจะช้าและเงียบมากจนเขาไม่รู้ตัวจนกระทั่งคืนหนึ่งเมื่อความจริงปรากฏขึ้นเหมือนพายุเขาแสวงหาความใกล้ชิดเขาต้องการแสดงออกแต่การแข็งตัวของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปอาจจะนิ่มกว่าที่เขาจำได้อาจจะหายไปเร็วเกินไปหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยและในช่วงเวลานั้นแม้ว่าคนอื่นจะไม่มีใครรู้แต่ลึกๆภายในเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดจากการสูญเสีย มันไม่เกี่ยวกับแค่เรื่องเพศมันเกี่ยวกับตัวตนเกี่ยวกับความเป็นชายเกี่ยวกับความภาคภูมิใจที่เงียบสงบในการรู้ว่าร่างกายของเขายังสามารถตอบสนองด้วยความแข็งแกร่งได้และเมื่อสิ่งนั้นจางหายไปมันก็รู้สึกเหมือนชีวิตกำลังจางหายไปด้วยแต่ดิฉันอยากให้ท่านรู้ว่านี่ไม่ใช่ความผิดของท่าน ร่างกายของท่านหลังอายุ หกสิบ ปีไม่ได้ทรยศท่านอย่างโหดร้ายมันแค่กำลังเปลี่ยนแปลงและแรงที่ต่อต้านท่านก็เป็นแรงที่แข็งแกร่งหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดมาจากหลอดเลือดของท่าน เมื่อท่านยังหนุ่มหลอดเลือดผลิตไนตริกออกไซด์จำนวนมาก ซึ่งเป็นสารสื่อสารทางเคมีที่สั่งให้หลอดเลือดแดงของท่านผ่อนคลายเพื่อให้เลือดสามารถไหลเวียนเข้าสู่ความเป็นชายได้หากไม่มีเลือดไหลเวียนนี้การแข็งตัวก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้แต่เมื่อหลายทศวรรษผ่านไปร่างกายของท่านผลิตไนตริกออกไซด์น้อยลงเรื่อยๆสัญญาณอ่อนลงหลอดเลือดแดงแข็งตัวและการไหลเวียนช้าลง สิ่งที่เคยเป็นแม่น้ำบัดนี้กลายเป็นเพียงน้ำหยดในขณะเดียวกันเส้นใยกล้ามเนื้อเรียบภายในความเป็นชายซึ่งเป็นฟองน้ำที่ออกแบบมาเพื่อกักเก็บเลือดและรักษาความแข็งเริ่มสูญเสียความตึงเครียดลองจินตนาการว่าท่านกำลังพยายามเป่าลูกโป่งที่ไม่สามารถเก็บอากาศได้อีกต่อไป เลือดไหลออกความดันลดลงและการแข็งตัวก็ยุบลงก่อนที่ท่านจะพร้อมการสูญเสียความสามารถในการตอบสนองของกล้ามเนื้อนี้เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ซ่อน อยู่เบื้องหลังว่าทำไมผู้ชายสูงวัยจำนวนมากจึงประสบปัญหาไม่เพียงแต่จะแข็งตัวแต่ยังรักษาความแข็งแกร่งไว้ได้จากนั้นก็เป็นปัญหาการไหลเวียน ความเป็นชายมักจะเป็นที่แรกที่ปัญหาการไหลเวียนปรากฏขึ้นเพราะมันขึ้นอยู่กับการไหลเวียนของเลือดที่แม่นยำและละเอียดอ่อนความดันโลหิตสูงการสะสมของคอเลสเตอรอลเบาหวานสภาวะเหล่านี้จะอุดตันหลอดเลือดที่หล่อเลี้ยงการแข็งตัวของท่านอย่างเงียบๆก่อนที่พวกมันจะทำให้เกิดอาการเจ็บหน้าอกหรือโรคหัวใจ ในความเป็นจริงผู้ชายหลายคนตกใจเมื่อรู้ว่าความยากลำบากในการแข็งตัวอาจเป็นหนึ่งในสัญญาณเตือนแรกสุดของปัญหาหัวใจและหลอดเลือด สิ่งนี้นำเราไปสู่บางสิ่งที่ท่านอาจไม่คาดคิดพลังที่ซ่อนอยู่ภายในกล้วยธรรมดาธรรมดาทำไมผลไม้ธรรมดาที่อยู่บนเคาน์เตอร์ครัวของท่านจึงสามารถมีบทบาทในการฟื้นฟูการแข็งตัวที่แข็งแกร่งที่ท่านคิดว่าได้หายไปแล้ว คำตอบจะทำให้ท่านประหลาดใจสองพลังลับภายในกล้วยเมื่อดิฉันเริ่มฝึกหัดแพทย์ดิฉันไม่เคยจินตนาการเลยว่าผลไม้ธรรมดาธรรมดาจะสามารถเก็บงำความลับที่ทรงพลังเช่นนี้ไว้สำหรับสุขภาพบุรุษตลอดหลายปีที่ผ่านมาดิฉันเคยสั่งจ่ายยาทำหัตถการและวิจัยการรักษาที่ล้ำหน้าที่สุดสำหรับภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ แต่ดิฉันกลับมาสู่ความจริงนี้บางครั้งทางออกที่ไม่ธรรมดาที่สุดก็พบได้ในสถานที่ที่ธรรมดาที่สุดกล้วยเป็นหนึ่งในทางออกเหล่านั้นผู้ชายส่วนใหญ่มองว่ามันเป็นเพียงของว่างอย่างรวดเร็วเป็นสิ่งที่ต้องใส่ในถุงอาหารกลางวันหรือหั่นเป็นชิ้นบนชามซีเรียล แต่เมื่อดิฉันมองดูกล้วยดิฉันเห็นร้านขายยาธรรมชาติที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อช่วยให้ร่างกายของผู้ชายที่อายุมากขึ้นได้รับความแข็งแกร่งการไหลเวียนและใช้การแข็งตัวที่แข็งแกร่งกลับคืนมาให้ดิฉันอธิบายว่าทำไมของขวัญแรกของกล้วยคือโพแทสเซียม แร่ธาตุนี้ไม่เพียงแต่ช่วยหัวใจของ ท่านเท่านั้นแต่มันยังช่วยผ่อนคลายผนังหลอดเลือดของท่านทำให้เลือดไหลเวียนได้อิสระมากขึ้นลองคิดดูสิการแข็งตัวขึ้นอยู่กับการไหลเวียนของเลือดอย่างสมบูรณ์หากไม่มีมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหากมีมันก็เกิดขึ้นทุกอย่าง เมื่อระดับโพแทสเซียมสูงและคงที่เลือดจะเคลื่อนที่ได้ราบรื่นขึ้นและการไหลเวียนที่สำคัญเข้าสู่ความเป็นชายก็จะแข็งแกร่งขึ้น ดิฉันได้เห็นผู้ชายจำนวนนับไม่ถ้วนที่มีความดันโลหิตดีขึ้นหลังจากการปรับอาหารของพวกเขาด้วยอาหารที่อุดมด้วยโพแทสเซียมและหลายคนรายงานว่าการแข็งตัวของพวกเขาก็ดีขึ้นตามไปด้วยของขวัญที่สองคือแมกนีเซียม เมื่อเราอายุมากขึ้นฮอร์โมนความเครียดจะเพิ่มขึ้นและพวกมันจะบ่อนทำลายการทำงานทางเพศอย่างเงียบๆแมกนีเซียมทำหน้าที่เหมือนมือที่นวดผ่อนคลายลดสัญญาณความเครียดเหล่านั้นผ่อนคลายกล้ามเนื้อเรียบภายในความเป็นชายและช่วยให้การแข็งตัวก่อตัวและคงอยู่ได้ง่ายขึ้นดิฉันมักจะบอกผ่ะ ผู้ป่วยของดิฉันว่าแมกนีเซียมเปรียบเหมือนน้ำมันสำหรับเครื่องจักร มันช่วยให้ทุกอย่างเคลื่อนไหวโดยไม่มีการเสียดสีหรือความตึงเครียดหากไม่มีมันความตึงเครียดจะสะสมร่างกายแข็งตัวในทางที่ผิดและสมรรถภาพลดลงจากนั้นก็มีวิตามิน บี หก ซึ่งเป็นสารอาหารที่ส่งเสริมการผลิตโดปามีนสารเคมีในสมองที่ขับเคลื่อนความต้องการและแรงจูงใจ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อท่านเข้าใจวิธีและเวลาที่จะกินมันเพราะเวลาและวิธีการสร้างความแตกต่างทั้งหมดและนั่นคือสิ่งที่เรากำลังจะค้นพบต่อไปสามวิธีกินกล้วยอย่างถูกวิธีเพื่อการแข็งตัวตอนนี้ท่านรู้แล้วว่ามีอะไรซ่อนอยู่ภายในกล้วยบ้าง ให้ดิฉันแบ่งปันบางสิ่งที่ผู้ชายจำนวนมากมองข้ามมันไม่ใช่แค่เรื่องที่ท่านกินแต่เป็นเรื่องที่ท่านกินมันอย่างไรตลอดหลายปีที่ดิฉันปฏิบัติงานดิฉันได้เห็นผู้ชายทำผิดพลาดในการปฏิบัติต่ออาหารเหมือนยาเม็ดซึ่งท่านสามารถกินได้ตลอดเวลาของวัน และคาดหวังผลลัพธ์ทันที แต่ร่างกายไม่ได้ทำงานในลักษณะนั้นเวลาการเตรียมและบริบทมีความสำคัญพอๆกับตัวสารอาหารเองกล้วยที่กินผิดวิธีอาจไม่ทำอะไรมากนักแต่กล้วยที่กินถูกวิธีสามารถเปลี่ยนความสามารถในการตอบสนองของร่างกายท่านด้วยความแข็งแกร่งและความแน่นหนา เมื่อดิฉันให้คำปรึกษาผู้ป่วยของดิฉันดิฉันมักจะเตือนพวกเขาว่าร่างกายทำงานเป็นจังหวะหลังอาหารระบบย่อยอาหารของท่านทำงานเต็มที่ระดับน้ำตาลในเลือดของท่านสูงขึ้นและร่างกายของท่านกำลังยุ่งอยู่กับการแปรรูปสิ่งที่ท่านเพิ่งบริโภคหากท่านเพิ่มกล้วยอีกผลเข้าไปในช่วงเวลานั้นหรือในเวลากลางคืนเมื่อการเผาผลาญของท่านช้าลงสิ่งที่ท่านได้รับในแง่ของโภชนาการอาจสูญเสียไปเนื่องจากการดูดซึมที่ไม่ดี ที่แย่ไปกว่านั้นการกินมันใกล้เวลานอนเกินไปอาจทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นและขัดขวางการนอนหลับลึกที่ร่างกายของท่านต้องการอย่างยิ่งยวดในการผลิตเทสโทสเตอโรนนะ นั่นคือเหตุผลที่ดิฉันแนะนำให้กินกล้วยหนึ่งชั่วโมงหลังอาหารเย็นในช่วงหัวค่ำ เมื่อร่างกายของท่านพร้อมที่จะแปรรูปมันอย่างเต็มที่และนำประโยชน์ของมันเข้าสู่กระแสเลือดสภาพของกล้วยก็มีความสำคัญเช่นกันกล้วยที่เขียวเกินไปอาจทำให้เกิดอาการท้องอืดและท้องเฟ้อทำให้ท่านรู้สึกไม่สบายในเวลาที่ท่านต้องการรู้สึกสบาย ในทางกลับกันกล้วยที่สุกเกินไปมีสีน้ำตาลและนิ่มอาจทำให้ระบบของท่านท่วมท้นไปด้วยน้ำตาลผลักอินซูลินให้สูงเกินไปและขัดขวางการทำงานของหลอดเลือดที่ดีจุดที่เหมาะคือกล้วยที่สุกสมบูรณ์แบบเปลือกสีเหลืองที่มีจุดสีน้ำตาลเล็กน้อยนิ่มพอที่จะย่อยได้ง่ายแต่ไม่สุกเกินไปจนทำให้การเผาผลาญของท่านไม่เสถียร แม้แต่อุณหภูมิของกล้วยก็สร้างความแตกต่างผู้ชายหลายคนเก็บกล้วยไว้ในตู้เย็นโดยคิดว่ามันช่วยให้สดได้นานขึ้นอย่างไรก็ตามเมื่อท่านกินมันเย็นความเย็นสามารถระคายเคืองกระเพาะปัสสาวะและทำให้การย่อยอาหารช้าลงอ่ะ อุณหภูมิห้องดีที่สุดเรียบง่ายเป็นธรรมชาติและสบายท้อง และที่สำคัญที่สุดคือให้กินกล้วยเปล่าๆอย่าผสมกับชากาแฟนมหรือผลไม้ที่มีน้ำมากเช่นแตงโมหรือแตงกวาสิ่งเหล่านี้จะทำให้สารอาหารเจือจางลงเพิ่มความเสี่ยงของอาการท้องอืดและลดผลกระทบที่ท่านกำลังหวังไว้สิ่งที่ดิฉันต้องการให้ท่านเห็นที่นี่คือการกินกล้วยอย่างถูกวิธีคือการสร้างสภาวะที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้ร่างกายของท่านได้รับของขวัญของมันท่านไม่ได้แค่กลืนผลไม้แต่ท่านกำลังกำหนดเวทีสำหรับการไหลเวียนที่ดีขึ้นกล้ามเนื้อที่สงบขึ้นความต้องการที่เฉียบคมขึ้นและการแข็งตัวที่แข็งแกร่งขึ้นและเมื่อท่านรวมกิจวัตรนี้เข้ากับอาหารคู่หูที่เหมาะสมสิ่งที่น่าทึ่งจะเกิดขึ้น เพราะถึงแม้ว่ากล้วยจะทรงพลังด้วยตัวมันเองแต่ก็มีสิ่งเพิ่มเติมง่ายๆที่ช่วยเพิ่มประโยชน์ต่อสุขภาพบุรุษการรวมกันนี้อาจทำให้ท่านประหลาดใจและเมื่อท่านได้ยินมันแล้วทอ ท่านจะไม่กินกล้วยในแบบเดิมอีกต่อไปสี่การรวมกันที่เพิ่มประสิทธิภาพที่เป็นความลับไม่ว่ากล้วยจะน่าทึ่งสำหรับสุขภาพบุรุษเพียงใด ก็มีความจริงที่ดิฉันได้เห็นทั้งในทางวิทยาศาสตร์และการปฏิบัติทางคลินิกบางครั้งพลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากอาหารชนิดเดียวแต่มาจากวิธีที่ของขวัญทางธรรมชาติสองอย่างเสริมซึ่งกันและกันเมื่อรวมกันอย่างถูกต้องผลกระทบของพวกมันไม่ได้แค่รวมกันเท่านั้นแต่พวกมันเพิ่มเป็นทวีคูณสร้างการทำงานร่วมกันที่ร่างกายของท่านสามารถรู้สึกได้แทบจะทันที และในกรณีของการแข็งตัวมีการรวมกันง่ายๆที่ดิฉันมักจะแนะนำผู้ป่วยของดิฉันมันดูถ่อมตัวราคาไม่แพงและมีคุณค่าทางโภชนาการสูงกล้วยและอัลมอนด์เมื่อมองแวบแรกอาจดูเรียบง่ายเกินไป ผลไม้หนึ่งชิ้นและถั่วหนึ่งกำมือแต่ให้คิดถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นใต้พื้นผิว กล้วยอย่างที่เราเห็นให้โพแทสเซียมแมกนีเซียมวิตามิน บี หก และทริปโตเฟนสารอาหารทั้งหมดที่ชะ วยผ่อนคลายหลอดเลือดบำรุงสมองและนวดกล้ามเนื้อของท่านด้วยตัวมันเอง มันได้กำหนดเวทีสำหรับการแข็งตัวที่แน่นหนาขึ้นแต่อัลมอนด์นำมาซึ่งชั้นของความแข็งแกร่งอีกชั้น พวกมันอุดมไปด้วยวิตามิน อี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องผนังหลอดเลือดจากความเสียหายและช่วยรักษาการไหลเวียนที่ดีด้วยการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอกล้วยและอัลมอนด์ร่วมกันสร้างแรงผลักดันที่อ่อนโยนแต่สม่ำเสมอไปสู่การแข็งตัวที่ดีขึ้นพลังงานที่ดีขึ้นและแม้กระทั่งการนอนหลับที่ดีขึ้น แต่ขอให้ดิฉันเตือนท่านด้วยว่าแม้จะมีอาหารที่ทรงพลังเช่นนี้ความผิดพลาดก็สามารถลบล้างประโยชน์ก่อนที่พวกมันจะหยั่งรากลึก ความจริงก็คือผู้ชายส่วนใหญ่ทำลายความก้าวหน้าของตนเองโดยไม่รู้ตัวมักจะผ่านนิสัยที่พบบ่อยมากจนพวกเขาแทบจะไม่สังเกตเห็น และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมก่อนที่ท่านจะรีบไปที่ครัวท่านจำเป็นต้องเข้าใจกับดักที่ขวางทางท่านอยู่เพราะหากท่านไม่หลีกเลี่ยงความผิดพลาดเหล่านี้แม้แต่อาหารที่ดีที่สุดในโลกก็จะไม่ช่วยท่าน ดังนั้นเรามาพูดถึงกับดักที่ซ่อนอยู่เหล่านั้นกันต่อห้าความผิดพลาดทั่วไปที่ควรหลีกเลี่ยงไม่ว่าอาหารหรือกิจวัตรจะทรงพลังเพียงใด ผลลัพธ์มักจะขึ้นอยู่กับไม่เพียงแค่สิ่งที่ท่านทำถูกแต่ยังรวมถึงสิ่งที่ท่านหลีกเลี่ยงที่จะทำผิดด้วยตลอดหลายปีที่ผ่านมาดิฉันได้เห็นผู้ชายที่มีเจตนาดีทำผิดพลาดเล็กน้อยที่ลบล้างความก้าวหน้าทั้งหมดที่พวกเขาควรจะได้รับพวกเขามาหาดิฉันด้วยความท้อแท้โดยพูดว่าหมอครับผมลองทำตามที่หมอบอกแล้ว แต่มันไม่ได้ผล และเมื่อดิฉันถามคำถามง่ายๆ สองสาม ข้อดิฉันก็รู้ว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่กล้วยหรืออัลมอนด์หรือความพยายามของพวกเขาแต่มันเป็นความผิดพลาดที่ซ่อนอยู่ซึ่งกำลังบ่อนทำลายความสำเร็จของพวกเขาอย่างเงียบๆหนึ่งในข้อผิดพลาดที่พบบ่อยที่สุดคือการกินกล้วยใกล้เวลานอนเกินไป ผู้ชายหลายคนคิดว่าถ้ามันดีสำหรับผมผมจะกินมาณก่อนเข้านอนเลยและมันจะทำงานในขณะที่ผมพักผ่อนแต่ความจริงนั้นแตกต่างกันมากกล้วยที่กินช้าเกินไปในเวลากลางคืนสามารถทำให้น้ำตาลในเลือดของท่านเพิ่มขึ้นในขณะที่ร่างกายของท่านกำลังเตรียมพร้อมที่จะพักผ่อนการพุ่งขึ้นเล็กน้อยนั้นอาจฟังดูไม่เป็นอันตราย แต่มันขัดขวางการนอนหลับลึกและการฟื้นตัวที่ร่างกายของท่านต้องการในการสร้างเทสโทสเตอโรนหากไม่มีเทสโทสเตอโรนโพแทสเซียมหรือแมกนีเซียมก็ไม่สามารถทำให้ท่านมีการแข็งตัวที่แข็งแกร่งได้เวลาอย่างที่เราได้กล่าวถึงก่อนหน้านี้มีความสำคัญข้อผิดพลาดอีกอย่างคือการกินสิ่งที่ดีมากเกินไป ผู้ชายบางคนกินกล้วยสองหรือสามลูกในคราวเดียวโดยคิดว่ายิ่งมากยิ่งดีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือสิ่งที่ตรงกันข้ามฟรุกโตสที่มากเกินไปสามารถทำให้ตับทำงานหนักเกินไปทำให้ความไวต่ออินซูลินหยุดชะงักและแม้กระทั่งลดไนตริกออกไซด์ซึ่งเป็นสารเคมีเดียวกับที่ท่านพึ่งพาในการผ่อนคลายหลอดเลือด การแข็งตัวต้องการความสมดุลไม่ใช่การบรรทุกเกินพิกัดและกล้วยที่สุกกำลังดีเพียงผลเดียวคือจุดที่เหมาะสมที่ร่างกายของท่านสามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพดิฉันยังเตือนผู้ชายเกี่ยวกับการรวมกล้วยกับเพื่อนร่วมทางที่ไม่ถูกต้องกล้วยที่กินกับชาหรือกาแฟร้อนหรือแม้แต่แอลกอฮอล์ในเวลากลางคืนอาจฟังดูน่าพอใจ แต่เครื่องดื่มเหล่านั้นทำหน้าที่เป็นยาขับปัสสาวะพวกมันกำจัดน้ำออกจากร่างกายของท่านลดการให้ความชุ่มชื้นและการไหลเวียนซึ่งเป็นสองปัจจัยหลักที่ท่านต้องการสำหรับการแข็งตัวที่แข็งแกร่งคนอื่นๆกินกล้วยกับนมเย็นหรือผลไม้ที่มีน้ำมากเช่นแตงโม สิ่งนี้อาจรู้สึกสดชื่นแต่มันจะทำให้การดูดซึมสารอาหารเจือจางลงและระคายเคืองระบบย่อยอาหารทำให้ท่านรู้สึกท้องอืดและเฉื่อยชาแทนที่จะมีพลังและพร้อมสุดท้ายมีความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่จากขนมขบเคี้ยววรสเค็มในเวลากลางคืน ดิฉันไม่สามารถบอกท่านได้ว่าผู้ชายกี่คนทำลายทางเลือก ที่ดีทั้งหมดของตนเองด้วยมันฝรั่งทอดหนึ่งกำมือขนมกรุบกรอบรสเค็มหรือพิซซ่าหนึ่งชิ้นก่อนนอนความเค็มทำให้ท่านกระหายน้ำผลักดันความดันโลหิตให้สูงขึ้นและจำกัดการไหลเวียนซึ่งทั้งหมดเป็นศัตรูของการแข็งตัวที่แข็งแรง อาจรู้สึกเล็กน้อยแต่พฤติกรรมเหล่านี้สะสมและเมื่อเวลาผ่านไปพวกมันจะลบล้างประโยชน์ของอาหารธรรมชาติที่ท่านพยายามอย่างหนักที่จะใช้ดังนั้นดิฉันขอวิงวอนให้ท่านหลีกเลี่ยงกับดักเหล่านี้โปรดเคารพรายละเอียดเพราะรายละเอียดมีความสำคัญการกระทำที่ผิดพลาดเพียงครั้งเดียวสามารถทำให้ท่านสูญเสียความแข็งแกร่งและความมั่นใจในคืนนั้นได้ แต่เมื่อท่านทำถูกอย่างสม่ำเสมอความแตกต่างนั้นมีในสำคัญและหากท่านคิดว่าการหลีกเลี่ยงความผิดพลาดนั้นทรงพลังโปรดรอจนกว่าท่านจะได้ยินเกี่ยวกับด้านอารมณ์ที่ลึกซึ้งกว่าของการแข็งตัวเพราะความจริงก็คือการต่อสู้นี้ไม่ได้เกี่ยวกับแค่ร่างกาย แต่เกี่ยวกับหัวใจและจิตวิญญาณของผู้ชายนั่นคือสิ่งที่เราจะไปต่อหกด้านอารมณ์ของการแข็งตัวเมื่อผู้ชายมาหาดิฉันด้วยปัญหาการแข็งตัวพวกเขามักจะเริ่มการสนทนาด้วยการพูดถึงด้านร่างกายพวกเขาอธิบายว่าพวกเขาไม่สามารถรักษาความแข็งแกร่งไว้ด้วยความต้องการของพวกเขาอ่อนแอลงหรือการแสดงของพวกเขาจบลงเร็วเกินไป แต่หลังจากไม่กี่นาทีเมื่อพวกเขารู้สึกปลอดภัยพอเรื่องราวที่แท้จริงก็เริ่มปรากฏและมันไม่ค่อยเกี่ยวกับชีววิทยาเท่านั้นมันเกี่ยวกับความเจ็บปวดภายในความอับอายที่เงียบสงบและความรู้สึกว่าบางสิ่งที่จำเป็นถูกพรากไปจากพวกเขาการแข็งตัวไม่ได้เป็นเพียงปฏิกิริยาทางกายภาพ พวกมันเชื่อมโยงกับตัวตนกับความใกล้ชิดกับแก่นของสิ่งที่ผู้ชายหลายคนเชื่อว่าทำให้พวกเขาสมบูรณ์และร่างกายของท่านกำลังตอบสนองต่ออายุความเครียดและเวลาในลักษณะเดียวกับร่างกายของผู้ชายหลายล้านคนโศกนาฏกรรมไม่ได้อยู่ที่การแข็งตัวที่อ่อนแอลง แต่อยู่ที่การที่ผู้ชายจำนวน มากเชื่อว่าความอ่อนแอนั้นหมายถึงการสิ้นสุดของความเป็นชาย เมื่อท่านเริ่มที่จะเอาการแข็งตัวของท่านกลับคืนมาแม้กระทั่งด้วยสิ่งง่ายๆอย่างกล้วยที่กินถูกวิธีไม่เพียงแต่ร่างกายของท่านจะกลับมามีชีวิตชีวา แต่ความมั่นใจของท่านก็เริ่มเพิ่มขึ้นความรู้สึกเชื่อมโยงกับคู่ชีวิตของท่านลึกซึ้งขึ้น ประกายในดวงตาของท่านกลับมาท่านเดินตัวตรงขึ้นเล็กน้อยท่านหัวเราะเสียงดังขึ้นเล็กน้อยและท่านก็รู้สึกถึงความภาคภูมิใจที่มาจากการรู้ว่าร่างกายของท่านยังคงมีความแข็งแกร่งและจุดมุ่งหมาย ดิฉันได้เห็นผู้ชายเปลี่ยนแปลงไม่เพียงแต่ในห้องนอนแต่ในทุกมุมของชีวิตของพวกเขา เพียงเพราะพวกเขาพบความหวังและการเยียวยาในสุขภาพทางเพศของพวกเขานี่คือเหตุผลที่ดิฉันเน้นย้ำถึงด้านอารมณ์อย่างมาก เพราะเมื่อท่านเยียวยาที่นี่ท่านจะเยียวยาในที่ที่ท่านไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังบาดเจ็บและทั้งหมดเริ่มต้นด้วยความกล้าที่จะเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเอ เป็นไปได้ หนึ่งในบทเรียนที่ทรงพลังที่สุดที่ดิฉันได้เรียนรู้ตลอดสามทศวรรษของการปฏิบัติงานแพทย์คือสิ่งนี้ผู้ชายมักจะไม่เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้จนกว่าพวกเขาจะรู้สึกได้ในร่างกายของตนเองท่านสามารถอ่านเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ท่านสามารถฟังคำแนะนำท่านสามารถเข้าใจทฤษฎีได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่จนกว่าท่านจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงด้วยตนเองความสงสัยก็ยังคงวงเวียนอยู่ในใจของท่านนั่นคือเหตุผลที่ดิฉันสร้างสิ่งที่ดิฉันเรียกว่าความท้าทายสามวันมันง่ายปลอดภัยและมีประสิทธิภาพอย่างน่าประหลาดใจและสำหรับผู้ชายหลายคนนั่นคือช่วงเวลาที่ความหวังไม่ได้เป็นเพียงแค่คำพูด แต่เริ่มกลายเป็นความจริงนี่คือวิธีการทำงานเป็นเวลาสามคืนติดต่อกันหลังจากอาหารเย็นของท่านเข้าที่แล้วดิฉันต้องการให้ท่านกินกล้วยที่สุกสมบูรณ์แบบสีเหลืองมีจุดสีน้ำตาลเล็กน้อยที่อุณหภูมิห้องประมาณหนึ่งชั่วโมงหลังอาหารเย็นโดยไม่มีอะไรอะ นื่นร่วมด้วย ไม่มีกาแฟไม่มีชาไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีขนมขบเคี้ยวตอนดึกมีเพียงกล้วยผลนั้นหากท่านต้องการก้าวไปอีกขั้นให้เพิ่มอัลมอนด์คั่วเล็กน้อย ห้าถึงเจ็ด เม็ดแค่นั้นไม่มีสูตรที่ซับซ้อนไม่มีอาหารเสริมไม่มีการรักษาที่มีราคาแพงมีเพียงความสม่ำเสมอเวลาและความเชื่อมั่นในกระบวนการ ในคืนแรกท่านอาจไม่สังเกตเห็นอะไรมากท่านอาจสงสัยด้วยซ้ำว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่แต่เมื่อถึงเช้าวันที่สองผู้ชายหลายคนบอกดิฉันว่าพวกเขาเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่แตกต่างอาจเป็นพลังงานที่มากขึ้นเล็กน้อยเมื่อพวกเขาตื่นนอน อาจเป็นการกลับมาของการแข็งตัวในตอนเช้าที่พวกเขาไม่รู้สึกมานานหลายปีอาจเป็นเพียงความรู้สึกว่าร่างกายของพวกเขาสงบลงเบาลงแบกภาระน้อยลงเมื่อถึงคืนที่สามการเปลี่ยนแปลงมักจะชัดเจนขึ้นการนอนหลับรู้สึกหลับลึกขึ้นการแข็งตัวมาง่ายขึ้นความมั่นใจเริ่มฉายแสงกลับมา ท่านจะรักษาความคงทนได้อย่างไร ท่านจะเปลี่ยนชัยชนะเล็กๆนี้ให้เป็นชัยชนะที่ยั่งยืนได้อย่างไร ไม่ใช่แค่สามวันแต่เป็นสัปดาห์เดือนและปีต่อๆไปนั่นคือสิ่งที่ข้อความสุดท้ายมีความสำคัญอย่างยิ่งและนั่นคือส่วนที่ดิฉันต้องการให้ผู้ชายทุกคนได้ยินก่อนที่เราจะจบลง แปด ถ้อยคำแห่งความหวังสุดท้ายหลังจากแนะนำผู้ชายหลายพันคนผ่านช่วงขึ้นลงของสุขภาพดิฉันเชื่อว่าหนึ่งในยาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผู้ชายสามารถได้รับคือความหวังไม่ใช่ความหวังผิวเผินที่จางหายไปใน สองสาม วันแต่เป็นความหวังที่ลึกซึ้งและมั่นคงซึ่งหยั่งรากลึกเมื่อท่านตระหนักว่าร่างกายของท่านยังคงมีความสามารถในการตอบสนองการเยียวยาและการทำให้ท่านประหลาดใจ บ่อยครั้งเกินไปที่ผู้ชายที่อายุเกิน หกสิบ ปีถูกบอกบางครั้งโดยตรงและบางครั้งด้วยเสียงกระซิบว่าปีที่ดีที่สุดของพวกเขาได้ผ่านไปแล้วพวกเขายอมรับความเสื่อมถอยของการแข็งตัวว่าเป็นคำพิพากษาถาวรราวกับว่าอายุได้ขโมยไปไม่เพียงแค่ความแข็งแกร่ง แต่ยังรวมถึงความภาคภูมิใจของพวกเขาด้วยและดิฉันได้เอ เห็นความเศร้าที่ความเชื่อนั้นสร้างขึ้นดิฉันได้เห็นผู้ชายถอนตัวออกจากคู่ชีวิตของพวกเขาหลีกเลี่ยงความใกล้ชิดและฝังตัวเองในความเงียบเพราะพวกเขารู้สึกว่าไม่มีอะไรเหลือให้ต่อสู้แล้ว แต่เมื่อท่านเริ่มทำการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเมื่อท่านมุ่งมั่นกับสิ่งง่ายๆเช่นการกินกล้วยตรงเวลาเมื่อท่านเรียนรู้วิธีหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่บ่อนทำลายความก้าวหน้าของท่าน เมื่อท่านให้เวลาสามวันอย่างซื่อสัตย์แก่ร่างกายในการตอบสนองท่านจะค้นพบว่าความเสื่อมถอยไม่ใช่ชะตากรรม ประกายของการแข็งตัวในตอนเช้าความแข็งแกร่งของการแข็งตัวที่แน่นหนาขึ้นการกลับมาของความมั่นใจในทุกย่างก้าวของท่านสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ภาพลวงตาพวกมันเป็นสัญญาณว่าร่างกายของท่านแม้ในวัยหกสิบ เจ็ดสิบปีหรือมากกว่านั้นยังคงมีชีวิตชีวาและพลังงานที่รอการปลุกให้ตื่น และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นสายตาของผู้ชายก็เปลี่ยนไปดิฉันเห็นสิ่งนั้นในสำนักงานของดิฉันทุกสัปดาห์ค่ะ ผู้ชายที่เคยนั่งคุดคู้และพ่ายแพ้บัดนี้นั่งตัวตรงด้วยรอยยิ้มที่เงียบสงบซึ่งกล่าวว่าฉันกลับมาแล้วนี่คือเหตุผลที่ดิฉันบอกผู้ป่วยของดิฉันว่าสุขภาพทางเพศไม่เคยเกี่ยวกับแค่ห้องนอน มันเกี่ยวกับการก้าวเดินในชีวิตด้วยความมั่นใจด้วยความเชื่อมโยงด้วยความรู้ที่ว่าท่านยังคงสมบูรณ์มันเกี่ยวกับการมองคู่ชีวิตของท่านโดยปราศจากความอับอายและสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของความใกล้ชิดที่ไหลกลับมาอย่างเป็นธรรมชาติ ดิฉันได้เห็นการแต่งงานที่ได้รับการจุดไฟอีกครั้งความนับถือตนเองที่ได้รับการฟื้นฟูและความสุขที่กลับมาสู่ผู้ชายที่คิดว่าวันเหล่านั้นได้ผ่านไปแล้วตลอดไปสำหรับดิฉันนั่นคือพลังที่แท้จริงของการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ดิฉันยังเตือนผู้ชายด้วยว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น กล้วยอาจดูเล็กน้อยแต่มันเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่ใหญ่กว่าความสามารถในการเอาชนะร่างกายและคุณค่าความเป็นชายของท่านกลับคืนมาโดยไม่ต้องพึ่งพาย หารือหัตถการเมื่อท่านตระหนักว่าทางเลือกของท่านมีความสำคัญว่านิสัยของท่านสามารถเยียวยาท่านได้ ท่านเริ่มเห็นโอกาสอยู่ทุกหนแห่งในอาหารที่ท่านกินในวิธีที่ท่านเคลื่อนไหวในความคิดที่ท่านแบกไว้ทุกย่างก้าวกลายเป็นการกระทำเพื่อทวงคืนการควบคุมและดังนั้นดิฉันจึงฝากความคิดนี้ไว้กับท่านหากผลไม้ธรรมดาธรรมดาเพียงชิ้นเดียวสามารถปลุกพลังเช่นนั้นได้มีอะไรอีกบ้างที่รอท่านอยู่ มีทางออกที่ซ่อนอยู่อื่นๆอะไรอีกบ้างที่อยู่ที่นั่นซึ่งกำลังเสนอโอกาสให้ท่านมีชีวิตอยู่ด้วยความแข็งแกร่งพลังงานและความหลงไหลที่มากกว่าที่ท่านเคยเชื่อว่าเป็นไปได้นั่นคือข้อความที่ดิฉันต้องการนำมาสู่บทสรุปของเราและมันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่ท่านมองอนาคตของท่านตลอดไป เก้า บทสรุปเมื่อเรามาถึงจุดสิ้นสุดของข้อความนี้ดิฉันต้องการหยุดและสรุปทุกอย่างเราเริ่มต้นด้วยการเผชิญหน้ากับความจริงที่ยากลำบากการแข็งตัวหลังอายุ หกสิบ ปีมักจะล้มเหลว ไม่ใช่เพราะท่านอ่อนแอหรือล้มเหลวแต่เพราะร่างกายของท่านเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา การไหลเวียนของเลือดช้าลงการผลิตไนตริกออกไซด์ลดลงกล้ามเนื้อเรียบสูญเสียความตึงเครียดและการไหลเวียนประสบปัญหาภายใต้น้ำหนักของความเครียดอาหารและโรคภัยไข้เจ็บหลายปีผู้ชายหลายคนมองว่านี่เป็นคำสุดท้ายราวกับว่าอายุได้กำหนดชะตากรรมของพวกเขาแล้ว แต่ดิฉันได้ใช้ชีวิตของดิฉันเพื่อแสดงให้ผู้ชายเห็นว่านี่ไม่ใช่จุดจบมันคือการเริ่มต้นของบทใหม่บทที่ความรู้และทางเลือกเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันสามารถฟื้นฟูสิ่งที่สูญเสียไปได้เราได้มองดูกล้วยผลไม้ที่ธรรมดามากจนผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยสังเกตเห็น และค้นพบความลับที่ไม่ธรรมดาของมันโพแทสเซียมเพื่อปรับปรุงการไหลเวียนแมกนีเซียมเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อวิตามิน บี หก เพื่อส่งเสริมความต้องการทริปโตเฟนเพื่อปรับปรุงการนอนหลับของขวัญทั้งหมดนี้รวมอยู่ในผลไม้เพียงชิ้นเดียวที่มีราคาไม่ถะ อึงสามสิบบาทด้วยตัวมันเองกล้วยกลายเป็นเครื่องมือในการสร้างความแข็งแกร่งและความมั่นใจขึ้นใหม่ จากนั้นเราได้สำรวจความสำคัญของวิธีที่ท่านกินมันเวลาเป็นสิ่งสำคัญความสุขของกล้วยเป็นสิ่งสำคัญการกินมันเปล่าๆในเวลาที่เหมาะสมในสภาพที่เหมาะสมรายละเอียดเหล่านี้ตัดสินว่ามันจะผ่านร่างกายของท่านไปเฉยๆหรือว่าจะนำพลังทั้งหมดมาสู่การแข็งตัวของท่านบ่อยครั้งเกินไป ผู้ชายมองข้ามรายละเอียดและสงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงไม่เห็นผลลัพธ์แต่เมื่อท่านเคารพกระบวนการผลลัพธ์ก็จะเริ่มปรากฏเรายังพูดถึงการรวมกันที่เพิ่มประสิทธิภาพที่เป็นความลับกล้วยกับอัลมอนด์คั่วเล็กน้อยการรวมกันง่ายๆที่เพิ่มประโยชน์ สนับสนุนเทสโทสเตอโรนการไหลเวียนและความทนทานดิฉันได้เห็นผู้ชายค้นพบพลังงานและความหลงใหลของพวกเขาอีกครั้งเพียงแค่ทำการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนี้อย่างไรก็ตามดิฉันก็เตือนเกี่ยวกับความผิดพลาดทั่วไปที่บ่อนทำลายคอว หามกก้าวหน้าการกินช้าเกินไปในเวลากลางคืนการกินมากเกินไป การรวมกล้วยกับอาหารที่ไม่ถูกต้องหรือการเพิ่มขนมขบเคี้ยววรสเค็มลบล้างความพยายามที่ดีทั้งหมดนอกเหนือจากวิทยาศาสตร์และอาหารแล้วเราต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ลึกซึ้งกว่าการแข็งตัวเป็นมากกว่าร่างกายพวกมันเป็นเรื่องของความภาคภูมิใจความใกล้ชิด และความผูกพันที่ท่านแบ่งปันกับคนที่ท่านรักเมื่อท่านสูญเสียพวกมันท่านไม่ได้สูญเสียแค่การทำงานท่านสูญเสียส่วนหนึ่งของตัวเอง แต่เมื่อท่านเริ่มฟื้นฟูพวกมันแม้จะช้าแม้จะไม่สมบูรณ์ท่านก็จะรู้สึกถึงความสงบนั้นกลับมาท่านยืนตัวตรงขึ้นท่านมองเข้าไปในดวงตาของคู่ชีวิตของท่านด้วยความมั่นใจที่กลับคืนมา ท่านเริ่มมีชีวิตอยู่ไม่ใช่แค่ดำรงอยู่นั่นคือเหตุผลที่ดิฉันท้าทายให้ท่านลองสิ่งนี้เป็นเวลาสามวันไม่ใช่เพื่อดิฉันไม่ใช่เพื่อวิทยาศาสตร์แต่เพื่อตัวท่านเองเพราะเมื่อท่านรู้สึกถึงความแตกต่างแม้จะเป็นเพ นิยมประกายเล็กน้อยท่านจะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ และเมื่อท่านรู้เช่นนั้นประตูสู่อนาคตใหม่ก็จะเปิดกว้างดังนั้นนี่คือความคิดสุดท้ายของดิฉันความชราเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ความเสื่อมถอยเป็นทางเลือกท่านมีการควบคุมมากกว่าที่ท่านตระหนักและหากกล้วยเพียงผลเดียวกินถูกวิธีสามารถจุดประกายการเปลี่ยนแปลงเช่นนั้นได้ลองจินตนาการถึงสิ่งอื่นๆที่รอท่านอยู่ เมื่อท่านเลือกที่จะต่อสู้เพื่อสุขภาพพลังและความเป็นชายของท่านเส้นทางเปิดออกแล้วและมันเป็นของท่านที่จะก้าวเดิน